สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อว่าจำเป็นมั้ยที่ต้องมี Role model คือจริงๆแล้ว ประเทศเราเนี่ยตั้งแต่ยุคครูครูไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยุคนี้ Role model เนี่ยคำเหล่านี้มันจะคุ้นหูมากขึ้น Role model หรือบุคคลต้นแบบนะคะหรือไอดอลที่เราชื่นชอบสมัยครูเนี่ย น้อยมากนะ ไม่ค่อยมีการพูดถึงครูเคยไปเรียนตอนนั้นไปเรียนที่อเมริกาแล้วก็มีคนถามว่าใครคือ Role model ของยูตอบไม่ถูกเราก็ตอบแบบเด็กไทยทั่วไปก็พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งไม่ได้ผิดที่ว่าจะเป็นพ่อแม่แต่มันผิดตรงที่ว่า เรายึดท่านเพียงเพราะว่าเราเข้าใจตามระบบสังคมว่าพ่อแม่คือ Role model แต่เราเข้าใจคำว่า Role model จริงๆหรือยังในการที่เราจะยึดมาการรักบูชาคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าคำว่า Role model ในที่นี้หมายถึงว่ารูปแบบแบบไหนของพ่อล่ะ รูปแบบแบบไหนของแม่ล่ะที่เราเลือกยึดถือแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตของเราไม่ใช่ตอบไปเพราะว่าจะได้ดูเป็นเด็กดีพ่อแม่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นครูอ่ะตอบแบบนั้นเลยตอบแบบก็นึกไม่ออกก็พ่อค่ะตอนแรกครูก็ตอบแล้วพ่ออะไรพ่อเท่ดีค่ะคือพ่อครูเป็นคนเท่ๆนึกออกว่าเป็นทหารอย่างเงี้ยค่ะเราก็เออก็เท่ดีแต่ครูยังไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำว่า Role model แล้วครูก็มาคิดอีกว่า มันไม่จำเป็นหรอกมั้ง คนเราก็ใช้ตัวเองสิทำไมเราจะต้องมี Role model ฝรั่งทำไมมี Role model กันเยอะแยะอ่ะ ทีนี้ค่ะพอวันที่ เราเติบโตขึ้นแล้วเรามีโอกาสได้รู้จักบุคคลที่เรารู้สึกชื่นชมชื่นชอบมากมายนะคะมันทำให้เราอะค่ะกลับมาแล้วมา พิจารณา แล้วเรากลับมาดูตัวเองกลับมาเห็นตัวเองว่าโอ้โหคนนั้นเขาประสบความสำเร็จในมุมนั้นคนนี้ประสบความสำเร็จในมุมนี้เขาทำยังไงนะ อ๋อแล้วเอามาเทียบกับตัวเราเฮ้ยเรายังไม่มีตรงนี้เลยเฮ้ยเรายังไม่มีตรงนั้นเลยเราก็เลยเอากลับมาทบทวนแล้วก็ดูแลตัวของเราเอง สิ่งหนึ่งอะค่ะที่ครูอยากจะบอกทุกคนไว้ก็คือว่า เวลาที่ เราอยากจะพัฒนาเคยได้ยินคุณธรรมนะคะคุณธรรมข้อที่สองของชีวิตอันเป็นมงคลที่พระพุทธองค์บอกไหมคะอ่าให้เราคบบัณฑิตถูกไหมคะข้อที่หนึ่งไม่ให้คบคนพาลข้อที่สองคือให้คบบัณฑิตคำว่าคบ แปลว่าไม่ได้แปลว่าเราต้องไปเจอกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอย่างนั้นไม่ได้แปลว่าคบอย่างเดียวนะคะคบในที่นี้แปลว่าเอาใจของเราเนี่ยเข้าไปใกล้เขาไปศึกษาเขาไปเชิดชูเขานะคะการไปรู้จักบัณฑิตบัณฑิตในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอาจารย์รับปริญญานะจ๊ะอย่างนี้ไม่ใช่บัณฑิตก็คือคนที่มีความคิดดีจิตใจดีอ่ะทีนี้ค่ะเราอะค่ะก็เลยกลับเข้ามาดูทั้งเมืองไทยแม้กระทั่งในในศาสนาพุทธเนี่ย ก็สอนเรื่องนี้ต่างประเทศเขาก็สอนนะคะเรื่องของ peer group peer แปลว่าเพื่อนนะคะการการแห่งการใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มเพื่อนเป็นส่วนสำคัญเขาถึงบอกว่าถ้าเอาคนที่เราสนิทสนมด้วยห้าคนมารวมเงินเดือนกันเนี่ยนะแล้วหารห้านะจะเป็นเงินเดือนเรา ลองไปคิดดูนะคะเราเอาคนที่เราสนิทด้วยห้าคนรวมเงินเดือนกันหารห้าจะเป็นเงินเดือนเรานั่นคือกฎแห่งการกฎค่าเฉลี่ย นั้นแล้วถ้าเกิดสมมุติวันนี้พอฟังอุยตายงั้นเพื่อนฉันยากจนฉันไม่คบดีกว่าเดี๋ยวค่าฐานตัดมีนฉันต่ำก็ไม่ใช่ การคบไม่ได้บอกคบกันด้วยเรื่องเงินแต่ว่าที่เขาเอามาเทียบแบบนี้คือเขากำลังจะบอกว่าถ้าคุณคบกับใครเนี่ยมาตรความคิดของคุณในการสร้างเงินก็จะพอๆกันกับคนที่คุณคบด้วย ฉะนั้น ถ้าวันนี้คำว่าคบ ไม่ได้แปลว่าไปเจอกันเท่านั้นแปลว่าเราศึกษาคนคนนี้แปลว่าเราเรียนรู้คนคนนี้เราฟังเรื่องของคนคนนี้เราอ่านเรื่องของคนคนนี้ ก็แปลว่าคบเหมือนกันคุณสามารถยกระดับมาตรฐานชีวิตของคุณได้โดยการไปศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จในแง่มุมที่คุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นเช่นถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องความรักคุณก็ไปหา Role model นะคะบุคคลต้นแบบที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเอามานะไม่ต้องมีคนเดียวก็ได้มีหลายคนก็ได้ลองศึกษาหาคนที่จริตตรงกับเราจริตที่เราดูแล้วโอ้โหชอบคุณรู้อะไรไหมคะ เวลาที่เรามี Role model ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยโอ้โหคนนั้นเหนือกว่าเราเราด้อยกว่าเขาไม่เกี่ยวเลยนะคะ การที่เรามี Role model มันคือการบอกว่าจริงๆแล้วเรามีคุณลักษณะแบบคนคนนั้นค่ะ จำไว้นะมนุษย์จะไม่สามารถชอบใครได้ถ้าเราไม่มีคุณลักษณะนั้นในคนคนนั้น เพียงแต่ว่าคุณลักษณะนั้นน่ะเราอาจจะยังไม่ได้ไป activate หรือไปกดปุ่มให้มันมาทำงานนะคะยกตัวอย่างเช่น คุณมีมีนักเรียนครูง้อคนหนึ่งในคลาส Inner Makeover เขาก็บอกว่า เขาชอบชมพู่อารยา แต่ตัวเขาเนี่ยเป็นแบบเรียบร้อยแบบเป็นแบบนั่งอย่างนี้เลยนะคะหนูชอบพี่ชมพู่ค่ะหนูชอบเพราะเขาดูมั่นใจดีแล้วเขาก็สวยแล้วเขาก็แบบ เขาเป็นคนสนุกอะค่ะอ่าแล้วเราบอกว่าเชื่อไหมว่าหนูมีคุณลักษณะนั้นในหนูเขาบอกใช่เหรอคะ คือเขาแบบหนูเนี่ยนะคะหนูมีสนุกเหรอคะหนูสวยหนูเซ็กซี่หนูดูมั่นใจเหรอคะ คนเราอะค่ะจะไม่สามารถเห็น ข้อดีของใครได้ถ้าเราไม่เห็นในตัวเราฉะนั้นเรามีค่ะเพียงแต่ว่าในอดีตเราอาจจะไม่ได้ไป activate มันอาจจะไปหยุด pause กดปุ่มหยุดมันไว้ไม่ให้มันทำงานเนื่องจากความเข้าใจผิดในวัยเด็กเหมือนกับที่เราเรียนไปแล้วในคลาสต้นๆนะคะที่ครูเคยบอกว่าถ้าเกิดสมมุติบางทีเราเคยเป็นเด็กอ่อนโยนมาแล้ว วันหนึ่งสมมุติเราอาจจะร้องไห้แล้วคุณพ่ออาจจะดุว่านี่ห้ามร้องไห้นะคนเก่งต้องไม่ร้องไห้เด็กก็กลัวกลัวก็เลยทิ้งไอ้คุณลักษณะอ่อนโยนหรืออ่อนแออะไรเนี่ยทิ้งไปเลยฉันต้องเข้มแข็งพ่อถึงจะยอมรับถูกไหมคะฉะนั้นไอ้ความอ่อนโยนเนี่ยมันถูกดองไว้ตั้งแต่ความเข้าใจผิดในวัยเด็กไม่ได้แปลว่าเราไม่มีฉะนั้นตัวครูเนี่ย ตอนที่ครูโตมาเนี่ย ครูก็มีรุ่นน้องก็คือน้องแอฟใช่ไหมคะน้องแอฟทักษะออนครูชอบน้องแอฟมากเลย เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยครูชอบเจ้าแอฟมากเลยทำไมครูถึงชอบแอฟ ครูชอบในความอ่อนโยนของเขาครูชอบในความสุภาพครูชอบในความ หลายๆเรื่องของเขาครูครูว่ามันเป็นเด็ก sweet อะในในมุมของครูนะคะ แล้วใน sweet ของแอฟก็มีความเข้มแข็งอยู่ในนั้นอ่าฉะนั้นครูก็แปลกใจเอ๊ะทำไมครูชอบแอฟใช่ไหมจนกระทั่งครูมาศึกษาเรื่องนี้ครูถึงรู้ว่า ในจิตลึกๆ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 ของครูเนี่ย มันมีความอ่อนโยนอยู่นะอ่าในสมัยตอนที่ครูยังไม่ได้มารู้จักตัวเองพอวันที่เรารู้จักตัวเองว่าอ๋อเราเคยมีความอ่อนโยนนะแต่เราไปดองเขาไว้นะเพราะว่าตอนเด็กเรากลัวเรา ไม่เป็นที่รักใช่ไหมเราก็เลยต้องดองคุณลักษณะที่เราเข้าใจว่าไม่เป็นที่รักนั้นพอวันนี้ค่ะที่เราชื่นชอบใครครูขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยเพราะคุณมีคุณลักษณะนั้นในตัวคุณแน่นอน ที่เหลือก็คือการ activate ละการไปกดปุ่มให้มันกลับมาทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมงั้นถ้าเวลาตอนนี้ คุณชอบใครคุณเลือกเลยคนที่เขาเก่งในนี้เวลาเขามีแฟนอ่ะสมมติเรื่องความรักคุณอาจจะดูใครล่ะที่ประคองชีวิตครอบครัวเขาได้ดีอาจจะเป็นพี่หน่อยบุษกรอ่าโอ้แฟนหล่อนะแฟนเด็กด้วยนะแฟนรักแฟนหลงนะนึกออกไหมฮะอาจจะเป็นคุณโอปออ่าเป็นโอปอเป็นกุ๊บกิ๊บแล้วแต่เอาแบบที่ตรงกับจริตคุณค่ะเดี๋ยวข้างในเราจะบอกเองคุณชอบคนไหนคุณมีสิ่งนั้นในตัวคุณคุณก็เลือกมาอาจจะสักคนสองคนก็ได้แล้วคุณดูวิธีที่เขาปฏิบัติกับสามีเขากับแฟนของเขาเวลาเขาอยู่ด้วยกันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเขาให้เกียรติกันอย่างนี้นี่เองนึกออกไหมคะ ยิ่งคุณสนิทกับคนที่คุณอยากประสบความสำเร็จด้วยไม่ว่าจะดูเขาฟังเขาอะไรบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆคุณจะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้ใกล้เคียงเสมอหรือแซงเขาก็ได้ อ่าฉะนั้นทุกเรื่องเลยอยากพัฒนาเรื่องการเงินไปศึกษาเลยใครที่เก่งเรื่องการเงินนะคะไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศไปศึกษาเลยอ่านประวัติเขาฟังบทความฟัง คลิปของเขาหรืออะไรก็ตามอยากเป็นคนมีความสุขหาคนที่มีความสุขอ่าเอามาอยากเป็นคนมีปัญญาหาบุคคลผู้มีปัญญามาสักสองสามคนสี่ห้าคนทำไมต้องหลายคน หนึ่งอย่างคือครูไม่อยากให้เราอะค่ะยึดติดคนคนใดคนหนึ่ง นะคะไม่ใช่เราจะต้องเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับใครคนหนึ่งเพราะถ้าคนคนนั้นนะไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ เขายังต้องมีกิเลสอยู่ในจิตเสมอนะคะในดีมีชั่วในชั่วมีดีนะคะนั้นครูไม่ได้อยากให้ไปยึดติดคนพอวันหนึ่งคนคนนั้นทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเราโอ้โหผิดหวังเสียใจฟูมฟายทำไมเขาเป็นแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปหรือเวลาเขาไปทำในสิ่งที่ผิดดีไม่ดีคุณไหลตามเขาไปด้วยแยกแยะไม่ได้ ฉะนั้นมันต้องใช้หลักของกาลามสูตรนะคะกาลามสูตรก็คือการเชื่อนะคะอย่างอย่างมีเหตุผลคือไม่ได้หลับหูหลับตาเชื่อใช้ปัญญาในการที่เราจะเชื่อนะคะนั้นเราก็เลือกคนที่ ชีวิตเขาของเขานะคะหนึ่งดูนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็จิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นไม่ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองบ่อนทำลายหรือตกต่ำลงคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยคนเหล่านี้นะคะเอามาอยู่ในสารระบบในชีวิตได้เลยแล้วเราก็ศึกษาเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่างครูเนี่ยครูชอบการแสดงครูก็ศึกษาเมอริล สตรีปนะคะเมอริล สตรีปเนี่ยเป็นคนที่ เก่งในเรื่องของการแสดงเกลน โคลสเนี่ยเก่งในเรื่องของการแสดงนะเราก็ศึกษาคนเหล่านี้นะถ้าเกิดเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตครูก็ศึกษาครูบาอาจารย์ในทางพุทธศาสนาของครูก็คือครู หลวงพ่อตันพระอาจารย์สุชาติ หลวงพ่อชาหลวงตามหาบัวนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นครูที่ครูจะฟังท่านบ่อยๆบ่อยๆเพื่อยกจิตยกใจของเรานะคะให้ อย่าเรียกว่าเสมอท่านเลยเพราะท่านคือบริสุทธิ์มากให้ค่อยๆกระเตื้องกระเตื้องเดินทางขึ้นมาในสายทางเดียวกับที่ท่านกำลังเดินอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นถ้าวันนี้คุณคุณอยากประสบความสำเร็จเรื่องไหนไปหาเลยค่ะหาบุคคลต้นแบบมาแล้วฟังเขาหาให้หลากหลายนะคะถ้าเกิดเป็นพระอริยะก็ท่าน เราสามารถยึดท่านได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนบุคคลทั่วไปเนี่ย เดี๋ยวนะคำว่ายึดท่านไม่ได้แปลว่าให้ยึดอย่างนี้นะหมายถึงว่าให้ดำเนินตามแนวทางความคิดของท่านได้แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็ลองหาไว้สัก สองสาม คนนะคะเพื่อที่เราจะเลือกทางที่ใช่ยิ่งฟังบ่อยเท่าไหร่ยิ่งได้ยินได้เห็นบ่อยบ่อยเท่าไหร่เราก็จะมีชีวิตไปในทิศทางนั้นเร็วเท่านั้นค่ะ